เมื่อต้องการเปลี่ยนยางใหม่ จะรู้ได้อย่างไรว่าเราได้ยางใหม่จริง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วิธีการดูวันเดือนปีเกิดของยางดูตรงไหน ดูอย่างไร ไปชมกันครับ มาดูกันครับ ให้ดูที่แก้มยางนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จะมีวงรีนะครับ เป็นช่องวงรีสี่เหลี่ยมครับ คล้ายๆสี่เหลี่ยม 4819 สองตัวหน้าคือสัปดาห์ที่ผลิตนะครับ สองตัวหลังคือปีที่ผลิตของยางนะครับผม ให้เราดูเลยครับ แสดงว่ายางเส้นนี้ ผลิตสัปดาห์ที่ 48 ปี 2019 นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนยางเราควรรู้นะครับว่ายางที่เราใส่มากับรถ เป็นปีไหน ยางมีหลายแบบครับ มีทั้งเก่าเก็บค้างสต็อก หลายๆอย่างนะครับ คลิปนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ใช้รถผู้ใช้ถนน รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามครับ สวัสดีครับ